สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเพรส PLAIN PLAY ครับตอนนี้ก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า The Pit Stop จุดพักรถ เป็นเกมสยองขวัญอินดี้สั้นๆนะครับซึ่งเราจะได้รับบทเป็นเด็กปั๊มในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ซึ่งจะต้องพบเจอกับลูกค้ามากหน้าหลายตาร้อยพ่อพันแม่นะครับซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ได้ไปเติมน้ำมัน อาจจะมาเข้าห้องน้ำนะครับหรือไม่ก็แวะเซเว่นซื้อขนมปัง honey toast ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าเกมนี้จะได้ไปพบเจอกับอะไรบ้างไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับเราเข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรามาโผล่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับแน่นอนแต่ว่าตอนนี้มืดมากเลยโอ้พวกฉันเลือกไปเลยว่างานนี้น่ะมันน่าเบื่อแค่ไหนแค่รอลูกค้าให้มานะแล้วก็เติมน้ำมันแต่ตอนนี้กระตุกไปหนึ่งทีนะครับ เราอยู่ โอ้กลางป่าเลยหรือเปล่าวะเนี่ย เป็นถนนอ้าวไม่ให้เราออกด้วย ติดนะครับคือเดินมาปุ๊บชนเลยคือกั้น โอ้โหกั้นกันแบบนี้เลยเราจะเดินออกไปกลางถนนก็ไม่ได้นะครับ และตอนนี้ก็กระตุกรัวๆเหมือนจะมีเป็นรถ น่าจะเป็นรถลูกค้าไหม จอด โอ้ยกระตุกโอ้โหกระตุกหนักมากนะครับไม่แน่ใจว่าเกมนี้มันกินสเปคแค่ไหนนี่ผมต้องใช้ RTX 5050 เลยหรือเปล่า 5050 ป่ะ รุ่นนี้มันออกมาหรือยังน่าจะออกแล้วเนาะ คุยกับลูกค้าลูกค้ารอเรือเอ้ย <laughs> แป๊บหนึ่งผมอยากมันเข้าไปดูได้ไหม ในร้านน่ะ อยากคุยกับลูกค้าแป๊บหนึ่งยังไม่รู้เลยนะครับว่าเล่นอะไรยังไง ที่นี่มีขายน้ำแข็งนะครับเป็นน้ำแข็งแบบบด แล้วก็นี่น่าจะเป็นแบบก้อนนะครับก้อนเหลี่ยม ก้อนกลมๆว่ากันไป อันนี้เป็น อะไรวะเนี่ย car service นะครับ24ชั่วโมงแต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้วนะครับปั๊มเราก็ดูไปแล้วก็น่าจะเป็นปั๊มแบบ24ชั่วโมงนะครับเปิดทั้งหมด7วันนะครับวันที่8ได้ปิด <laughs> ไม่ใช่7วันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ1อาทิตย์มี7วันนะครับก็แสดงว่าเปิดทุกวันนะฮะอันนี้เปิดได้กด E เปิดเข้าไปใช่ ร้านเราเปิดอยู่ เข้ามาปุ๊บเจอ มีมุมมี ของมีแคชเชียร์นะครับ นี่เราเฝ้าร้านคนเดียวเลยเหรอ เฮ้ย มีป้ายคนหายว่ะคุณผู้ชม พบเจอครั้งล่าสุดอยู่ที่โรงอาหารนะครับช่วงเวลาใกล้ปิดร้านเอา หนักไหมใช่ตัวหนัก <laughs> เดี๋ยว คืออะไรวะเนี่ยเหมือนจะปั่นหรือเปล่าประกาศหาคนหายนะครับ911แสดงว่าน่าจะเป็นเมกาหรือเปล่าน่าจะเมกานะครับรางวัลนำจับเป็นเสื้อไซส์ extra large นะครับเป็นชุดยูนิฟอร์มที่ยืดแล้วนะน่าจะเป็นเสื้อที่เก่าแล้วเหรอ <laughs> หรือว่าจะเป็น dev วะใช่หน้า dev ไหม มันกดดูไม่ได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นประตูไป ห้ามเข้าแต่เราเข้ามาแล้วนะครับเราเป็นพนักงาน อันนี้ห้องน้ำนะครับห้ามสูบบุหรี่ในห้องน้ำด้วย ประตูห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องน้ำที่ไม่มีประตูนะครับสำหรับใครที่อยากจะเขาเรียกว่าเป็นคนเปิดเผยนะครับสามารถนั่งขับถ่ายในห้องนี้ได้ <laughs> อะไรวะเนี่ยมันพังก็ไม่ปิดไว้เหรออันนี้ประตูไปไหนวะเนี่ย เหมือนจะเป็นการาจนะครับเอาไว้ซ่อมรถ มีธงอเมริกาอยู่ตรงนี้แสดงว่าอิงมาจากวัฒนธรรมอเมริกาหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับเดินมาตรงนี้ติดเก้าอี้นะครับคือเราน่าจะตัวใหญ่มาก มาตรงนี้คือ บนมามีรถ ไม่แน่ใจว่ารถใครนะครับแต่แบบว่า น่าจะรถลูกค้าเหรอ แล้วเรามาทำงานยังไงครับเนี่ย เมาส์ค่อนข้างเร็วนะครับปรับไม่ได้ด้วย <laughs> ขออภัยนะครับถ้าเกิดว่ายังไงคุณผู้ชม เกิดอาการมึนหัวนะครับ ผมจะพยายาม เบาเมาส์ช้าๆลงนะฮะ หันมา น่าจะมีการวิ่งไล่จับหักคอเกิดขึ้นนะครับ มีป้ายคนหายอีกแล้วว่ะ อยู่ด้านหลังนะ ป้ายเดิมเลยคนเดิม น่าจะเป็นเดฟหรือไม่ก็เพื่อนเดฟนะผู้พัฒนาเกมนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้เรามาคุยกับลูกค้าเลยดีกว่า ผมลืมปิดประตูหลังร้านว่ะ คุย สวัสดีครับเป็นลูกค้าคนที่1นะครับสวัสดีฉันขอเติมน้ำมัน40เหรียญได้ไหมคะเอาเป็นแก๊สแบบปกตินะคะ มันหมายความว่าไงวะ regular gas เป็นได้ครับได้ขอบคุณมากค่ะ เราจะไปเติมน้ำมันนะครับ น่าจะต้องไป เปิดหัวปั๊มนะครับอยู่ที่คอมที่อยู่ด้านในเหรอ เปิดหัวปั๊มคอมด้านใน อันนี้ตู้ ATM ว่ะเฮ้ยมีแทบทุกอย่างเลยว่ะ ร้านนี้แต่เป็นแบบว่า self-service นะครับซื้อมาแล้วก็ทำกินเอง เฮ้ยน่ารักดีชอบ มี ATM เหรอใช้ได้ไหม น่าจะใช้ไม่ได้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าประดับตกแต่ง คอม ในแคชเชียร์ถูกไหม เปิดปิดอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เปิดปิดประตูเรายืนอยู่แคชเชียร์เราเปิดปิดประตูได้ด้วย เดี๋ยวนะ อ๋อเลือกตรงนี้เหรอ มีดีเซล regular ก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าเบนซินหรือเปล่า เลือกมานะครับ regular อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ อ๋อมัน เป็นตัวเลขนะครับซึ่งเป็นราคาน้ำมันคือมันสีขาวให้คุณผู้ชมคือมันมองแทบจะไม่เห็นเลยตัวหนังสือมันคือพื้นหลังสีขาวตัวหนังสือเป็นสีเขาเรียกว่าสีเขียวๆสะท้อนแสงนะครับคือแทบจะมองไม่เห็นเมื่อกี้เท่าไหร่นะ40 40มันจะมี20 40แล้วอันนี้80 80หรือ60น่าจะ60นะครับไม่แน่ใจอ่ะ40แล้วก็เราจะต้องไป หยิบหัวจ่ายน้ำมันนะครับข้างนอกแล้วก็เข้าไปเติมอยู่ที่ รถของลูกค้าอ่ะ หยิบหัวจ่ายน้ำมัน ป้าย เยอะแยะเลยนะครับเกี่ยวกับการข้อปฏิบัติในการเขาเรียกว่า ใช้ปั๊มน้ำมันนะให้ถูกวิธีกดคลิกซ้ายนะครับเพื่อเติมน้ำมัน เฮ้ย เอา gameplay เติมน้ำมันว่ะคุณผู้ชม นี่น่าจะเป็นเกมแรกนะครับที่ผมได้มีโอกาสไปเติมน้ำมันแบบนี้ เฮ้ย ไปแล้วนะครับ เติมเสร็จปุ๊บไปเลยไม่รู้มันจ่ายตังค์หรือยัง น่าจะจ่ายตอนที่เราก็เรียกว่ารับออเดอร์นะแล้วก็เข้าไป ใช่ไหม ใช้คำว่ารับออเดอร์ <laughs> เอาเบนซินนะ2จานนะฮะ <laughs> มันจะมีรถมาเพิ่มนะครับ เอาแบบเพลิดเพลินเฮ้ย อะไรมันแวบๆเฮ้ย ฉันหายว่ะคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ย โอ้โห ร้านในปั๊มโคตรหลอนเลย นะฮะ นี่มันรถยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ย รูปทรงมันคล้ายกันเลย แต่คันที่มันจะสีเขียวนะครับ น่าจะเป็นรถไอ้มดเขียวนะฮะ V8 คุยลูกค้า นะครับ ฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนั้นมันเป็นมัวๆนะครับ กระจกมันไม่ชัดเจน ไง นายได้เปิดสายเองเลยนะ เปิดสายเหรอสายก็สาย ว่าไง แล้วก็เรื่องข่าวฆาตกรรม แล้วก็ทุกๆอย่างอะ ฆาตกรรมอะไรวะ ฆาตกรรมอะไรกับฆาตกรรมอะไรเราไม่รู้เรื่อง เรามาทำงานวันแรกนะครับ ก็ข่าวเต็มไปหมดเลย ผู้คนที่อยู่ละแวกนี้นะหายตัวไปในยามกลางคืน ฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะ หายตัวไปในยามกลางคืนเหรอ ไอ้คนนี้เขาหายไปช่วงกำลังใกล้ปิดนะครับ ฟู้ดคอร์ทหรือว่าโรงอาหาร แต่ว่า กลางคืนไหมวะ ไม่ได้ยินข่าวนะ ฉันน่ะเพิ่งมาทำงาน ช่างมันเถอะ ฉันเติม 20 ดอลนะ เอาเป็น regular ได้เลย regular ก็คือเบนซินนะครับ นี่น่าจะเป็นปั๊มเมกาหรือเปล่าวะ ปั๊มเมกา น่าจะอิงจากเมกาป่ะที่อยู่แถวนี้ แต่ว่า เมกาเขาเรียกน้ำมันแบบนี้เหรอผมไม่รู้นะฮะ มีดีเซลกับ regular เอาไป 20 ใช่ป่ะ20 เฮ้ย ฉัน โอ้โห โคตรโคตรหลอนนะครับ นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นร้านมิติลี้ลับนะครับ ถ้าไปเล่าให้พี่แจ็คฟังก็น่าจะชื่อว่าร้านมิติหลอนนะ <laughs> กูไปเรื่อยจริงเลย 20 ดอลนะครับ หยิบมาอ่ะเติมน้ำมัน เติม 20 ดอลแสดงว่า คือเขาเรียกว่าไงนะ มันน้ำมันใกล้เต็มถังนะครับสำหรับคันนี้ เขาไม่ได้ ขับไปไหนไกล แต่ผมว่ามันน่าสนใจดีนะไอเกมเพย์เติมน้ำมันเนี่ยเหมือนเพิ่งเคยเห็นเคยเล่นนี่แหละ แต่ว่าตอนที่เติมมันน่าจะเป็นเขาเรียกว่าไงนะ เป็นจำนวนเงินใช่ปะมันควรจะขึ้นแบบ1ถึง20อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเติม20น่าสนใจดี แต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ องค์ประกอบมันดูน่ารักดี ยังไงต่อรอลูกค้าเหมือนจะมีมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับสำหรับลูกค้า ลูกค้าก็รอเรืออีกแล้วว่ะ ปิดประตูไป เดี๋ยวจะมีสิ่งแปลกปลอมนะครับเข้ามาในประตูหลังร้าน พูดถึง ปั๊มน้ำมันแนวอเมริกา ผมไม่แน่ใจว่าอเมริกานี่เขาเติมกัน คือต้องมีเด็กปั๊มลงไปเติมให้เหรอ ผมคิดว่าแบบ น่าจะเติมเองไหม แล้วก็แบบเดินขึ้นมา บอกคนที่แคชเชียร์ว่าเติมเท่าไหร่ เขาก็จะแบบให้เหมือนเป็น key หรืออะไรสักอย่างนะครับ มาเติมเอง แต่นี่ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็นที่ออสเตรเลียคือ เราจะต้อง คือเราเติมเลยนะ เราเดินมาปุ๊บเติมเสร็จเข้าไปจ่ายตังค์นะครับ เติมเท่าไหร่แล้วก็กด key ตรงนี้เลยนะครับ เราสามารถเติมขับออกไปได้ไหม ไม่ต้องจ่ายได้นะครับ โดนจับ <laughs> มันจะมีป้ายอยู่ข้างนอกอยู่ตรงนี้นะฮะ ก่อนที่เราจะขับออกไปมันจะเขียนเอาไว้ว่าคุณจ่ายเงินแล้วหรือยัง <laughs> ระบบโคตรไว้ใจกันนะฮะที่ออสตลกดี อ่ะสวัสดีครับสำหรับ customer คนที่3นะสำหรับคุณลูกค้า สวัสดี ฉันกำลังตามหาน้ำมันที่ดีที่สุดที่จะมาเติมรถคันนี้อ่ะนะ ขอเติมสัก 60 เหรียญได้ไหม ได้เลย ไม่มีปัญหาครับ 60 เหรียญเป็น เลกูล่าเนาะเมื่อกี้อ่านไป เบนซินนะครับเบนซินอ่ะ 60 ได้เลย เติมให้กับ รถคันนี้ สยองยังไม่สยองนะ อินดี้แล้วตอนนี้คืออินดี้แล้วเกมพีอินดี้มากเฮ้ยอันนี้น้ำมันใกล้จะหมดถังเลยนะครับเนี่ย เอาว่ะ น่าสนใจเพลิดเพลิน เสียงอะไรวะ เฮ้ยพอกูพูดถึงสยองไม่สยองปุ๊บมาเลยนะ <laughs> เฮ้ยผมได้ยินเสียงอะไรฟุดฟิตฟุดฟิตแถวนี้วะ เฮ้ย ไม่มีนะ น่าจะคิดไปเองเนาะ ใช่ไหมตรงที่มีป้ายมันมีน้ำมันอะไรบ้าง ผมดูสิ เขาใช้คำว่าเลกูล่าว่ะ มี plus มีพรีเมียมดีเซล ไม่เคยเห็นนะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นโซฮอล์9195ทำนองนี้นะครับ มีรถ เฮ้ย รถสีดำมาเลยเว้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมเพิ่งสังเกตว่า เฮ้ย รถมันสไลด์เข้ามาหมดรถล้อรถมันไม่หมุนนะครับ สวัสดีครับ คุณรถสไลด์ <laughs> รถสไลด์ว่ะ เฮ้ย ไม่ทักทายว่ะ เอาว่ะเริ่มระทึกแล้วนะครับ เอารับอะไรดีครับ นายอยู่คนเดียวเหรอ อ้าว มาแบบโจ่งแจ้ง มาแบบให้รู้นะฮะ ว่าอย่างไงนะ กับทำไมเหรอ ทำไมอย่างนั้นเหรอ ไม่มีอะไรหรอกจะเอาดีเซล 20 เหรียญ ได้เลย แปลกๆแปลกๆแปลกๆทำตัวแปลกๆ คือถ้ามาให้รู้อ่ะ มาให้รู้แบบนี้เลย ดีเซลเป็นคนแรกที่เติมดีเซลอ่ะ 20 ได้เลย อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว มึง ฮันนี่มึงส่งคนมา spy หรือเปล่า นั่นมันแปลกมากเลย เอาแล้วมึงเอ้ย ผมบอกเลย มันจะกลับมาพร้อมกับรถกฐินนะครับ มากับรถแห่ แล้วก็มากัน 20 คน จะมาปล้นเรานะ เพราะฉะนั้นเราจะปิด ทุก เราขับรถคันนี้ออกไปเลยได้ไหมหนีออกไปอะ เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ารถนั้นเป็นรถของใคร เฮ้ย มีรถมาใหม่วะ ลูกค้าใหม่นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นพวกเดียวกันแบบไอ้เจ้าหมอนั่นหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็พูดจะไม่ถูกแล้ว มันจะเป็นคุณผู้หญิงนะครับซึ่ง ขับรถด้วยท่าที่แบบเขาเรียกว่าไงนะ คือแขนแบบ แขนขากลางปะเนี่ย <laughs> มึงทำโมเดลให้มันจับพวงมาลัยก็ได้เพื่อน แปลกๆสวัสดีครับ เป็นค่ำคืนที่งดงามจริงๆเลยว่าไหมคะ ใช่แล้วครับเอารับอะไรดีครับ เอาเป็นน้ำมัน40เหรียญค่ะน้ำมันอะไรอย่างนั้นเหรอครับ เอาเป็นแก๊สโซฮอล์ก็ได้ค่ะเบนซิน ได้เลย เราก็ไม่รู้นะว่าเราจะทำอะไรยังไงกับมันดีไอ้คำว่า regular เนี่ยไม่ชินนะครับ regular gas เท่าไหร่นะ มันเติมเท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมลืม40หรือ20เติมผิดนี่คือโดนจับไหม20 40ไอ้เราก็ลืมนะครับมัวแต่พูดเรื่องน้ำมัน40 40 40ถูกผิดไหมไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะ <laughs> ผมไม่รู้40หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมถ้า20น่าจะเป็นเขาเรียกว่ามันใกล้ๆเต็มถังนะครับอันนี้40น่าจะเหมือนกับลูกค้าคนแรกหรือเปล่า ถูกไหมวะ ถูกแหละ ล้อก็ยังไม่หมุนนะครับสำหรับรถที่ผ่านมาในมิติลี้ลับร้านลับนี้นะฮะ เอาเข้าไป โอ้โห หลอน <laughs> เล่นเองนะอุ้ย กระตุก ตายแล้วเกมผมกระตุกครับคุณผู้ชม ป้าย missing นี้ก็ติดเต็มไปหมดเลย ทั่วห้องทั่วร้าน ปิดประตูเลยเอ้ยมันกระตุกมึงโหลดอะไรวิ่งมาหากูวะเนี่ย ฮะ กาแฟกินกาแฟจะได้ตาสว่างนะ โอ้โหเฮ้ย ตายแล้วกูไม่รู้เรื่อง ปิดไฟได้ไหมเกมนี้ปั๊มนี้ปิดบริการไม่เปิดนะวันนี้วันที่8นะเปิด7วันวันนี้วันที่8เนาะ มาปะ เฮ้ยแล้วมันจะมาซื้อของในร้านสะดวกซื้อแล้วผมชะโงกทำไมวะเนี่ย <laughs> กูเล่นทุกเกมกูชะโงกทุกเกมเลยนะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันหายเนี่ยคุณผู้ชม มันไป ออกมาแล้วมึงไปเดินหลบมุมทำไมวะเพื่อน มายังไง เฮ้ยลืมพลิกป้ายเนี่ยร้านปิด เอา เหมือนจะอยู่ข้างนอกเว้ยเอาละครับคุณผู้ชม มีชายแปลกหน้า เฮ้ยมันคนที่ขับรถสีดำหรือเปล่าวะ เฮ้ยผมลืมดูไอ้คนที่ขับรถสีดำวะ ที่มันมาเติมน้ำมัน20แล้วมันก็ไม่เติมอ่ะ อันนี้นายยังไงยืนตรงเคารพธงชาติเลยนะมึง สวัสดีเพื่อน นายเป็นใคร ไงคืนนี้เป็นไงบ้างก็ดีรับอะไรดีครับ อ๋อพอดีว่าฉันจะมาเริ่มกะงานทำงานของฉันน่ะนะเดี๋ยว นายเป็นใครคืนนี้มีแค่ฉันคนเดียว ถ้าเกิดว่าเราเฉลยว่าคืนนี้มีแค่ฉัน มันก็จะแบบว่าเฮ้ยความแตกนะครับมันก็จะหักคอเราตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นเราจะถามว่ามันเป็นใครนะครับนายเป็นใครอย่างนั้นเหรอ ฉันชื่อมาร์กนะนี่เป็นกะทำงานแรกของฉันบอสนะบอกว่ามีคนอยู่ที่นี่พอที่จะสอนงานให้ฉันได้อะนะ อ๋ออย่างนั้นเหรอก็เพิ่งได้ยินนี่แหละ อยากให้ฉันโทรหาเขาไหมล่ะ อ้าวแล้วมี choice เดียวเว้ย ไม่อะนะเดี๋ยวฉันโทรไปหาบอสเอง จริงๆก็อยากให้นายโทรหาบอสอยู่หรอกเนาะคือเราก็ไม่ได้อยากจะเอาชีวิตมาเสี่ยงอะไรแบบนี้หรอกเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันโทรหาบอสเองงั้นฉันก็ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนในห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะได้เลยไม่มีปัญหา ทำตัวลับๆล่อๆขางอขางอ มนุษย์หนึ่งนะ มันนะมันนะมันนะนะบอกเลยว่า เปิดประตู ใช้พลังฟอสนะครับ สวยแล้วคุณผู้ชม ยังไงมึงเอาล็อกประตูใส่กูด้วย สวยแล้ว มีอาวุธไหมครับที่นี่ โอ้โหเยอะแยะเลยแต่หยิบไม่ได้สักอันนะครับเป็นเครื่องประดับหมดเลยตรงนี้ ตายแล้ว แต่เราหยิบไม่ได้นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าไอ้หมอนี่น่าจะหยิบได้นะครับ ลูกค้ามาเหรอ กูติดรถลูกค้ากลับออกไปเลยได้ไหม ลูกค้า เอาหวานรถสีแดง แต่มันรถยี่ห้อเดียวหมดเลยนะครับที่นี่คนน่าจะฮิตขับยี่ห้อนี้นะฮะ <laughs> สวัสดีครับ ลูกค้าคนที่6นะครับเอาดีเซล60เหรียญเร็วหน่อยพวก ได้เลย เฮ้ยเร็วหน่อยรออะไรอยู่เอ้ากำลังจะไปเติมโอ้ ตายแล้วกูปล่อยให้มึงน้ำมันหมดอยู่นี่แหละนะ ไม่เติมเว้ย มึงหมดอยู่นี่แหละมึงจะได้เข็นไปเอ้าอยู่ตรงนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันที่มันจะเข็นไปนะ <laughs> ก็ยังล็อกอยู่นะครับ มึงจะเปลี่ยนเสื้ออะไรนานขนาดนั้นดีเซลกูเติมเบนซินใส่มึงเลย60มา จะไปแกล้งคนนะพนักงานงานบริการต้องอดทนอดกลั้นนะครับ มา เราจะเจอคนเนี่ยอย่างที่ผมพูดไว้ต้นคลิปนะครับร้อยพ่อพันแม่เจอคนดีก็ถือว่าเป็นดวงดีของคุณไป เติมน้ำมันมาอยู่ดีๆก็เข้ามาสัจธรรมชีวิตว่ะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับไปเรื่อยไปหมดเลย เต็ม อ่ะฮะ ไป ขอให้ล้อมึงไม่หมุน ต่อไป ไปละยังไง ฉันน่าจะไปโทรหาบอสสักหน่อยนะ น่าจะบอกเขาว่ามาร์กมาที่นี่แล้ว มีโทรศัพท์อยู่ที่โต๊ะข้างๆคอมพิวเตอร์ ได้เลยเพื่อน กูก็อยากรู้เหมือนกัน ว่า เนี่ยผมบอกเลยโทรไปบอสบอกฮะอะไรนะใครชื่อมาร์คไม่รู้จักเลยนายทำงานคนเดียวเดี๋ยวผมบอกเลยบทน่าจะมาประมาณนี้นะครับ โทรมา ปิดประตู เปิดไว้เดี๋ยวมันมารับปุ๊บวิ่งมาไล่ผมวิ่งออกเลยนะครับปุ๊บปั๊บ โทรหาบอส บ้าอะไรของนายเนี่ยโทรมาทำไมดึกขนาดนี้นายมาปลุกฉันนะเนี่ย มาร์คมาแล้วนะครับบอส อะไรนะพูดเรื่องอะไรใครคือมาร์คโอ้โห โคตรเป๊ะนะครับอย่างกับเป็นคนเขียนบทเองก็ที่จ้างมาใหม่ไงครับ นี่นายบ้าหรือเปล่าคืนนี้น่ะฉันไม่ได้จ้างใครเลยมา6 เดือนแล้วและนายก็เป็นคนเดียวที่ทำงานอยู่ในกะคืนนี้ด้วย แล้วผมคุยกับใครอะเมื่อกี้ จะไปรู้เหรอไอเด็กบ้ากลับไปทำงานไปฉันจะกลับไปนอนไม่เจอพวกนี้นะเอาวางสายใส่กูอีกแล้วใครอยู่ในห้องน้ำจังหวะนี้นะครับแล้วกดออกปุ๊บใช่ไหม ไอ้มาร์คมันจะวิ่งมาจากประตูนะครับแล้วก็จับเรากระแทกเข้ากับไอ้เนี่ยนะฮะไอ้โต๊ะที่อยู่ตรงนี้นะครับคือลืมชื่อโต๊ะไปแล้วเว้ย ไม่มาว่ะ ไม่มาเว้ยอุ้ยกูตกใจฉันอีกแล้วเนี่ย <laughs> มาร์ค โอ้เลิกได้แล้วมีตะวงมีตะเวิร์ดอะไรนะมึงเลิกทำได้แล้วโอ้โหคนละมาร์ค ประตูยังล็อกอยู่ นะ เดี๋ยวกูปิดอัดหน้าเลยเฮ้ย มึงจะมีลูกค้ามาแบบคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น เราจะติดรถลูกค้านะครับออกไป คุณผู้ชมคิดว่ามี option อะไรแบบนี้ในเกมอะไรทำนองนี้ไหม แบบมีฆาตกรอยู่ในร้านนะครับก็เลยต้องขอติดรถลูกค้าออกไป ลูกค้าผู้หญิงด้วยตายแล้ว กูไม่รู้จะช่วยใครก่อนเลยตอนนี้สวัสดีครับ เฮ้ยมาถึงก่อนที่น้ำมันจะหมดพอดีฉันเติมเอาเป็นเบนซิน60เหรียญค่ะได้เลยครับ ขอบคุณมากค่ะ ตายแล้วกูเอ้ยมาร์ค มึงอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งออกมาแล้วกูทำงานก่อนเพื่อน เป็นมืออาชีพอยู่ เรกูล่า60 60ใช่ปะ น่าจะใช่เนาะ มา หยิบมาเอ้า อะไรวะ เฮ้ย ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงเขาออกมาจากห้องน้ำแล้ว ฉันน่าจะไปถามคำถามเขาสักหน่อยนะหลังจากที่เติมน้ำมันให้ลูกค้าคนนี้เสร็จ ตายแล้วมึงเอ้ยมันไปไหนวะคุณผู้ชม มาร์ค ประตูเปิดจริงเมื่อกี้คุณผู้ชมผมหันไปปุ๊บมันเห็นประตูปุ๊บปั๊บตรงนี้เปิด ไอ้มาร์ค มาร์คเอ้ยเอาแล้วกูก็ถือหัวจ่ายน้ำมันเข้ามาที่ร้าน โอ้ my god เติมน้ำมันแบบบลูทูธนะครับ โอ้ มาร์คมึงไปไหน มึงอย่านะกูมีน้ำมันนะกูยิง <laughs> กูยิงมึงด้วยแก๊สโซลีน นะ มันไปไหนวะเมื่อกี้ เฮ้ยผมเห็นมันเดินเข้ามาแถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ ไอ้มาร์ค กูเติมคันนี้ก่อนเลยนะเอาติด จะได้ขับหนีมึงตอนนี้แหละ <laughs> หาจริง ไอ้ช็อตนี้ โอ้โห ใครจะคิดวะ ไอเนี่ย ไอถือหัวจ่ายนะ โอ้ my god มันเป็น อะไรออกไปด้านนอกตรงนี้ เป็นรอยสีน้ำมันนะครับ สีดำๆเนี่ยเหมือนน้ำมันเครื่องเลย ไม่ใช่รอยเลือดนะครับ ไอหมอนี่ไม่ใช่มนุษย์เหรอ เฮ้ย มันออกประตูหลังวะแต่ทำไมผมเห็นออกไปทางนู้นวะ มาร์ค เอา แล้วจบกันอย่างนี้เลยเหรอ เหมือนจะจบลงไปแล้วนะครับ แล้วเหมือนกับว่าผมยังไม่ได้เติมน้ำมันให้ลูกค้าเลยคนสุดท้าย เอ้าแล้วรอเกอร์ดิแบบนี้น้ำมันหมดนะครับ เป็นศพรายที่ 2 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ The Pit Stop จุดพักรถ ก็ถือเป็นเกมสยองขวัญอินดี้สั้นๆ ที่ผมมองว่า gameplay เนี่ยเล่นได้อย่างเพลิดเพลินดีนะครับ มีการให้เราแบบไปเติมน้ำมันนะครับ ก่อนเติมนี่ต้องไปกดคีย์คอมด้วยนะครับ ซึ่งที่ต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะมีอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศ น่าจะเป็นเกมแรกนะครับที่มีโอกาสให้เราได้ลองเล่นเป็นเด็กปั๊มนะครับสำหรับ channel ผมนะ เกมที่เล่นมาเนี่ยนี่น่าจะเป็นเกมแรกที่ผมได้เล่นเป็นเด็กปั๊มสำหรับเรื่องราวเนี่ยก็ตามที่เห็นเลยนะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเป็นเรื่องราวที่เหมือนว่าจะมีไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นเรื่องราวของฆาตกรรม หรือว่าเป็นเรื่องของสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับเหมือนว่าจะมีลูกค้าคนหนึ่งมาบอกเราว่ามีเหตุคนหายอยู่แถวนี้ตอนกลางคืนฉันว่ามันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอกนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับการฆาตกรรมไหมฆาตกรต่อเนื่องอะไรทำนองนี้ แต่ว่าเมื่อกี้ที่ก่อนจะจบเกมเนี่ยเหมือนไอ้มาร์คมันเหมือนมันคลานมานะผมว่ามันเป็นน่าจะเป็นผีเป็นสัตว์ประหลาดเลยทำนองนั้นหรือเปล่า แต่ว่าลูกค้าคนสุดท้ายนี่น่าจะน้ำมันหมดอยู่ในปั๊มนะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ The Pit Stop จุดพักรถ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับ ก็บอกว่าจะชอบกันได้สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมฝากกด Like กด Share กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยติชมเป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ